ป้าเขามา
คุยก่อนคุยก่อนเลยไปเอา
ทีมผ้าเขามาหนูนะคะทุกคน
นี่เสื้อที่แลกกับผ้าขาวม้า
นะ มักหนูได้นี่มักหนูได้นี่
วันก่อนพี่รู้ไหม บอกแล้วให้มาให้มาให้มาเอากับพี่
อ่ะ เขินทำไมพี่เนยเขินทำไมอย่าบอกว่าชอบหนูจริงๆนะว่าอย่าหาทำเด้อ อย่าหาทำเด้ออย่าหาทำเด้อ
คนดูกี่คน เอาทำไมหันไปฝั่งโน้น หันมาพี่ทำไม
มีคนขังรักนะคะอยาวาเถอะเว้ย อย่าวาขังรักเถอะเว้ย นะคะหนูหนูขอเหตุงานก่อนนะคะหนูว่าเป็นเพื่อนร่วมงานอย่างที่ดีทุกคนค่ะอย่าฝากขึ้นไปไกลนะคะทุกคนเฮาทำงานร่วมกันนะคะ
เดี๋ยวไม่นานเดี๋ยวผมให้ผมจีบไปติดก่อน
ไม่ ไม่มีทาง
ไม่มีทางอะไรผมต้องจีบไม่จีบติดก็ ต่อยเลย
เอาเอาเอาเออเออตีหนูตีหนูเฮ็ดหยัง ห่วยหนูสู่เด้อพี่นี่เด้อ
พี่เอาอะ
พี่เน่ตีหนูก่อนนะคะ
เดี๋ยวพี่สั่งกุ้งให้กิน
ทางอะไร
กุ้ง
โอ้
เมื่อเมื่อวานอยู่เมื่อวานพี่พูดอะไรอยู่วะตอนที่พี่กิน กินกินกุ้ง บอกว่าหนูมา เดี๋ยวพี่สั่งให้กิน
สวนคืนใช่หนูสวนคืนอย่างเดียวเลย แล้วจะทำงานตอนไหนพี่ถ่ายงานตอนไหน
ฮะ
ต้องไปไอ้นั่นก่อนไหมหาพี่ก๊อฟ ซับซ้อน ไม่ได้เขินนะคะ ชอบพี่เนมไหม อ่าพวกพวกเข้าเฮ็ดงานนำกันนะคะบ่ได้มีหยังนะคะทุกคนทำงานร่วมกันซื่อๆเด้อ สวัสดีค่ะน่ารักขอบคุณค่ะ กลับวันไหนคะ เสร็จงานน่าจะวันที่สิบห้า